ดีอยู่กับผม Saza กันนะครับ มันถึงเวลาละ ที่พี่จะมาตามล่าพวกเด็กปากแซบ แต่ก่อนจะไปล่า พวกเองเห็นไฟบนหัวพี่ไหม อันนี้คือไม่ได้ไฟไหม้หรืออะไรนะ คือพี่กำลังจะกลายร่างนะครับ หรือเรียกแบบภาษาทางการก็คือ วิวัฒนาการนะครับ อ่ะ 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 มีคนมาเปิด อ่ะ มึงจะเปิดกูเหรอฮึไอเด็กเคียนี่ พี่ว่าจะไม่หัวซามันแล้วนะ เนี่ยชอบมาเปิดเนี่ยคนอ่อนแอกว่า แต่เรา เราไม่ได้อ่อนแอนะครับ ดูกล้ามาดิ เป็นมัดๆเลย มา เราจะเริ่มตามหากันเลยนะครับ ซึ่งที่จริงเนี่ย พี่หามาหลายเซิร์ฟแล้วแหละ แล้วมาเจอเซิร์ฟนี้นะครับ เขาก็ด่ากันอยู่นะ นี่คนไทยด้วย เหมือนตรงนี้จะมีคนฟาร์มอยู่วะ เฮ้ย พอหนุ่มนี่เขาใช้ผลอะไรฟาร์ม กูใช้ผลแมมมอสฟาร์ม โคตรมีความพยายาม เดี๋ยวเราจะมาเปย์พ่อหนุ่มนี่กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ผล ผลลั่นแล้วกันนะ เออ นี่เอาลั่นเปล่า เขาเขาเมินเราเหรอวะ เฮ้ยนาย สนใจลั่นไหม โอเค มึงไม่เอาก็เรื่องของมึงแล้วกันนะ เราจะไปตรงนี้กันเลยนะครับ อุ้ย เหมือนจะมีคนยืนอยู่ด้วย เอ้ยใช่อ่านว่าฟอเรนติโน่ป่ะวะ เออ น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าพี่เล่น อาร์ วี บ่อย ไอ้เหี้ยนี่ อันนี้คือจะมาลำดอกใน Free Fire เหรอวะ เอ้ย Free Fire เชี่ย คิงสังกะสี มาเดี๋ยวเราจะดูแชทบ้างนะครับ ได้ลูกแก้วยังอ่านกูดิ ขอผลหน่อยดิ ไปซื้อเรือแป๊บ ไอ้เฮียเมื่อไหร่กูจะได้ฟาร์มวะ เฮ้ยพวกโก้ยังไม่ได้ อ๋อ ยังไม่มาให้ผลกูอีก อ๋อ พวกโง่นะครับ เราจะให้ผลลั่นเขาไอ้นมสนใจลั่นหรือเปล่า เห็นนะกระโดด เฮ้ย สนใจวะ เราจะให้ลั่นเขานะครับ นี่ ผลลั่นเนี่ย เราจะบอกเขาว่าผลโหดกินเลยนะ นี่ผลโหดกินเลย เรียกว่าเขาจะกินไหม โอเค เฮ้ย โอ้คนนี้คุยรู้เรื่องนะ อีกคนล่ะ อยากได้ผลเหรอ แต่โทษทีว่าคอนเทนต์พี่เนี่ย ไม่ได้มาแจกผลนะ พี่มาตามหา พวกเด็กปากแซบทำไมผลดูกังจังวะ โห ให้แล้วเลี่ยงมาก แต่เราจะด่ามันนะครับ ให้แล้วเลี่ยงมาก ก็กูอยากได้ผลฟาร์มดีๆ อ่ะ งั้นเราจะให้ผล เอ้ย เราหลอกกันปะ ให้วังกรเป็นผลเขาเรียกว่าผลอะไรอะแบบบอกว่าผลกากนะ เราจะถามมาก่อน ถ้ามันรู้ว่าวังกรเราจะไม่ให้มันนะครับ รู้จักผลนี้ไหม อ้าว พิมพ์ไม่ได้ งั้นพิมพ์อย่างอื่นก็ได้ นี่ผลอะไร เออ ถ้าถามแบบนี้นะ เราจะเก็บผลก่อนนะครับ เพราะว่ามีคนมา ผลเฮียอะไรวะ กังกว่าเดิมอีก โอ้โห ไอเด็กแค่ที่ด่าผลมังกร เดี๋ยวเราจะถามไอ้คนนี้นะครับ นี่นี่ถามไอ้นี่นะ นี่ผลอะไร นี่จะถามไม่ดีนะ ผลมังกรครับนะไอ้นี่ยังรู้เลยอ่ะกินเลยอ๋อไอ้นี่คนดีนะมีคนดีในเซิร์ฟด้วย อะไรเขาพิมพ์อะไรแท็ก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 นี่มันคืออะไร ขอดูหน่อยอ๋อขอดูหน่อย มันไม่ใช่มังกรอ๋อนี่ไงนี่ไง เฮ้ยท้องฟ้าทำไมถึงมืดวะ เฮ้ย มีคนตีลูกออกว่ะเดี๋ยวเราจะเก็บผลซ่อนซ่อนแผนไว้ก่อนนะครับเราจะ ไปตี ออกก่อนนะครับเพราะว่าออกเกิด มาทุกคนหลังจากที่เราไปตีออกมาเสร็จนะครับเมื่อกี้โคตรเดือดเลยนะแบบมันไล่ฆ่ากันยับเลยนะครับ โอ้ดูดิแชทเดือดอ่ะมีแต่พวกปากแซบพ่อแม่ไม่สั่งสอนอย่าไปสนใจ ไม่เป็นไรล่าใหม่ได้ โง่โดนกูฆ่ามึงมาตีกันเองไหม พวกกูตีเอาดาบ <laughs> นายยังมีมังกรอยู่ไหมเราจะโกหกกันไปว่า เราตายผล ตก เราตายผลตก เอาเฮียเดินหนีเลยอะดูดิ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มผลบ้านนะครับเผื่อได้ผลดีๆนะปึ๊บ ครั้งแรก ปั๊บ <laughs> ได้ผลบอม <laughs> ทิ้งไปให้ไอ้นี่เลยปั๊บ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  ปั๊บเฮ้ยอีปิก ได้สายฟ้านะครับนี่ อยากได้เหรอนี่ทิ้งไปละ เอาแย่งกันแล้วเอาเอา <laughs> เอาเหี้ยสุ่มได้แค่เนี้ย พี่อยากลองแบบ อะไรสักอย่างวะทุกคนพี่คิดว่าถ้าไอ้นี่ไม่รู้ว่าเป็นผลมังกรใช่ไหม แล้วเราทิ้งให้มันอ่ะมันจะกินไหม พวกเองคิดปะแต่พี่จะลองนะ เก็บผลมังกรมากัน เราจะทิ้งให้มัน เอาเก็บแล้วไปเก็บแล้ว เราจะพิมพ์อุ้ยพิมพ์ทิ้งผิดอะไรเงี้ยนะทิ้งผิดขอคืนได้ไหม เราบอกแล้วมันคือมังกร ห้าห้าเสร็จกูฮะ เฮ้ย เอาไอ้เฮียมันแดกมังกร ไอ้เฮียนี่ดิ <laughs> ไอ้เด็กเฮียโอ้ไอ้ฟอเรนติโน ดาว ไอ้เด็กเฮีย สรุปมันรู้หรือไม่รู้วะเอาแม็กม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 า นี่นี่ผลฟินิกเออผลฟินิกเอามันมันไปไหนแล้วโอ้มันอยู่นี่ไง ผลฟีนิก เอาไหมเออ ถ้ามันแดกกดฟีนิกพี่จะสะใจมากเลยนะเฮ้ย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  เฮ้ย สนใจเหรอ เอา สนใจ แดกแดกแดก ทิ้งแล้ว ฟีนิกฟีนิกกิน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  <laughs> มึงแดกมังกรกูใช่ไหมเดี๋ยวมึงโดน คือมังกร ฮ่าเสร็จกูฮะ เฮ้ย เอาไอ้เหี้ยมันแดกมาก่อน
All my friends are toxic,
ด่าแม่งโง
ambitionless, so rude and always negative.
่ ฟีนิกซ์
I need new friends, but it's not that.
โง่ สมน้ำหน้า โอ้โอ้ คนโง่ จริง แดก มังกรเราปาก ดีอีกเออแดกมังกรกูไปปากดีอีกโง่ว่าย ไอ้เหี้ยหลอกกูไอ้เหี้ยหลอกกู งอแงงอแงจะร้องไห้ โอ้โอ้ไม่ร้องนะครับเออ โง่หิวผลเองเออ คนโง่เพิ่งรู้ตัว ร้อง สมควรละ ครับ ได้ผล ดีๆไม่เออ ไม่ชอบ เลี่ยงมากเออหิวผลเออ เอาดิกูด่าด้วย ดูดิมันมันนิ่งเลยอะ แบบไม่ขยับเลยอะอะไรเนี่ย นายมีผลให้เราไหมอ่าเหลือผลเดียว <laughs> โคตรจนเลยนะคลิปนี้ จุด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 อ่าไอ้เหี้ยนี่แบบโคตรด้านโคตรทนเลยนะไอ้เหี้ย เออเลิกหิวผลซะไอเด็กปากแซบ ด่าแม่งไอ้น้องลูกด่ามัน เรื่องของมึงกูไม่เล่นเกมเอ้า <laughs> เราแค่ถามเฉยๆแล้วก็ถามนะเฉยๆผมก็อยากแก่ผู้นี้นะมาเดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นสายเปย์บ้าง เราจะเปย์ฟีนิกซ์ไอ้น้องคนนี้กันเลยนะครับเห็นว่ามัน เดี๋ยวเราพาเก็บเวลเฮ้ยอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ฟีนิกซ์มันเลยนะครับ นี่น่าจะดีใจนะดีใจเปล่า อะไรเนี่ยให้จริงเหรอ จริง เออ